สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยว ให้ ให้ดูนะครับ อันนี้ใส่สายคันเกียร์เรียบร้อยครับ ขับได้แล้วนะครับ กำลังขึ้นดำนะครับ เพิ่งเริ่มนะครับยัง แค่ตัดเหล็กมาใส่เฉยๆครับยัง พรุ่งนี้น่าจะได้เริ่มครับ นี่นะครับ เครื่องร้อยเก้าห้า คัสซีไทยนะครับ แต่เป็นคัสซีฮีโน่ เค อาร์ รหัสคัสซีเป็น เค อาร์ นี่ครับเครื่อง สภาพโดยรวม ใส่ท่อไอเสียเรียบร้อยครับ อันนี้ท่อไอเสียนะครับ ใส่ใหม่แล้วโช้ค อันนี้เต็มมากมีโช้คโช้คหน้าโช้คหลัง ท่อไอเสีย ทำใหม่ครับ นี่นะครับท่อไอเสียทำใหม่ แล้วก็ ทำ ทิฟฟี่เป็นของ เอฟ ดี แปด จี เป็นเมกานะครับทิฟฟี่ตัวนี้ มันจะเป็นแยกกันนะครับ หน้าหลังนะครับ สองตัวหน้าหลัง พวก เอ บี เอส ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ต่อนะครับ ถอดออกนะครับคันนี้ ตัวนี้เป็นตัว ตัวจามตัวตัด มีใครหาอยู่ไหมครับ ก็ เดี๋ยวต้องทำสีครับ ส่งไปเก็บสีทำสีแล้วก็ ต่อด้ามประมาณ สองอาทิตย์นะครับแล้วก็เก็บสีนะครับ เก็บสีก็น่าจะสองอาทิตย์เหมือนกัน คิดว่าน่าจะเดือนกว่าๆน่าจะน่าจะเสร็จนะครับ สำหรับคันนี้ ครับเดี๋ยวยังไงจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ